จากที่พวกโซโนอิได้ประชุมกับพวกสภาโนโตะชั้นสูง เรื่องหารือว่าจะจัดการดอนโมโมทาโร่ผู้นำของกลุ่มดอนบราเธอร์สที่มาเกะกะงานของพวกเขานี้ได้ยังไง ในตอนที่ สิบสาม ของซีรีส์ดอนบราเธอร์สทำให้เราได้รู้สักทีว่าโมโมอิทาโร่หรือดอนโมโมทาโร่แท้จริงแล้วเขาเป็นใครมาจากไหนกันแน่ทำไมถึงเก่งเทพรอบด้านและพละกำลังเหนือกว่ามนุษย์ซะเหลือเกิน แท้จริงแล้วเขาก็คือทายาทของราชวงศ์ที่ล่มสลายไปแล้ว ที่มีชื่อว่าราชวงศ์ดอน
อ้าวแล้วไอ้ราชวงศ์ดอนนี่มันคืออะไรฟะ
จากคำบอกเล่าที่พวกโซโนอิคุยกับพวกสภาโนโตะชั้นสูง ราชวงศ์ดอนหรือว่าตระกูลดอนนั่นก็คือตระกูลที่สูงสักดิ์ที่ทำให้โลกของโนโตะที่มีชื่อว่าอีเดียสเกือบล่มสลายมาแล้ว เพียงเพราะปณิธานของตระกูลดอนที่อยากทำให้โลกมนุษย์กับโลกโนโตะอยู่ร่วมกันอย่างสันติสุขก็เท่านั้นเอง สภาชั้นสูงของพวกโนโตะเลยทำการจัดการประหารล้างบางราชวงศ์ดอนให้หมดแม่งเลย เลยทำให้ราชวงศ์นี้ได้หายไปจากหน้าประวัติศาสตร์ของโลกโนโตะไปโดยปริยาย แต่ดูเหมือนจะไม่ได้หายไปหมดไปโดยสิ้นเชิง เพราะยังมีลูกหลานหรือทายาทของราชวงศ์ดอนที่ยังเหลือรอดมาจากการประหารล้างบางตระกูลของพวกโนโตะอยู่ และได้ย้ายมาอยู่ในโลกของมนุษย์ในสภาพของแคปซูลลูกท้อซึ่งเขาก็ถูกพบเจอโดยโมเวจิน แล้วก็ได้เลี้ยงดูเขาที่ยังเป็นแค่เด็กทารกจนเติบใหญ่ใช้ชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์ใบนี้ได้ ซึ่งทารกคนนั้นที่เป็นลูกหลานของตระกูลดอนก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เขาก็คือโมวิทาโร่ที่ตอนนี้เป็นดอนโมโมทาโร่ผู้นำของกลุ่มดอนบราเธอร์สที่มีหน้าที่คอยขัดขวางการกำจัดฮิโตสคิของพวกโนโตะและคอยต่อสู้กับพวกโนโตะมาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ก็เข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมพี่แกเก่งรอบด้านเก่งเกินมนุษย์มนาและนิสัยแปลกกว่าชาวบ้านขนาดนี้ ก็เพราะว่าพี่แกไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา และก็ไม่ใช่คนของโลกมนุษย์ใบนี้ด้วย แต่เป็นทายาทของตระกูลดอนที่มาจากโลกอีเดียสโลกใบเดียวกับที่พวกโนโตะอยู่ แต่ก็ยังไม่ทราบแน่ชัดนะครับ ว่าทาโร่กับคนในตระกูลดอน เป็นโนโตะกันทั้งตระกูลเลยหรือเปล่า หรือว่าอยู่คนละเผ่าพันธุ์กับพวกโนโตะเลยกันแน่ เพราะทั้งตระกูลดอนและก็พวกโนโตะต่างก็มีอะไรหลาย ๆ อย่างที่แตกต่างกันพอสมควร และสาเหตุที่โมโมอิจิน พ่อบุญธรรมของทาโร่ถูกพวกโนโตะจับตัวไปเป็นผู้พิทักษ์เขตแดน คงเป็นเพราะช่วยเลี้ยงดูและซ่อนทาโร่จากพวกโนโตะเพื่อไม่ให้พวกมันเจอตัวเขาและนำไปประหารได้ เลยมีสภาพเป็นนักโทษที่ถูกจองจำอย่างนี้นี่เอง และดูเหมือนว่าลูกหลานของตระกูลดอนที่ยังเหลือรอดอยู่ จะไม่ได้มีแค่ทาโร่คนเดียวซะแล้ว เพราะยังมีลูกหลานของตระกูลดอนอีกคน ที่รอดจากการประหารล้างตระกูลและย้ายมาอยู่ในโลกมนุษย์ ในสภาพแบบเดียวกับทาโร่เลย เขาคนนั้นก็คือโมโมทานิจิโร่หรือดอนดราโกคุผู้ที่จะมาเป็นหัวหน้าคนใหม่ของดอนบราเธอร์สแทนที่ทาโร่ที่ได้ตายไป
แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ได้เป็นหัวหน้าเพราะทาโร่คืนชีพกลับมาซะก่อน
แล้วก็อีกคนนั่นก็คือดอนมุราซาเมะที่ตอนนี้ยังไม่เผยรูปร่างหน้าตาว่าจะเป็นยังไง แต่ก็คาดว่าน่าจะเป็นลูกหลานของตระกูลดอนอีกคนเหมือนกับทาโร่กับจีโร่เพราะชื่อของเขาก็ขึ้นต้นด้วยคำว่าดอนเหมือนกันเราสังเกต codename ของเหล่าสมาชิกดอนบราเธอร์ที่ไม่ใช่คนของตระกูลดอนดูนะครับทั้งโอนิซิสเตอร์ซารุบราเธอร์อินุบราเธอร์และก็คิจิบราเธอร์ชื่อของสมาชิกแต่ละคนไม่ได้ขึ้นต้นด้วยคำว่าดอนแต่ลงท้ายด้วยคำว่า brother หากเป็นผู้ชายและ sister หากเป็นผู้หญิง แต่ทางดอนโมโมทาโร่กับดอนดราโกคุที่เป็นลูกหลานหรือคนของตระกูลดอน codename ของพวกเขาจะขึ้นต้นด้วยคำว่าดอนแต่ไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่า brother งั้นก็แสดงว่าดอนมุราซาเมะที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าดอนแต่ไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่า brother หรือ sister ก็น่าจะเป็นลูกหลานของตระกูลดอนที่เหลือรอดอยู่อีกคนเหมือนกันแต่ถึงแม้จะเป็นคนในตระกูลเดียวกันก็ยังไม่รู้ว่าจะมาในฐานะมิตรหรือว่าศัตรูของพวกดอนบราเธอร์หรือเปล่าเพราะมีข่าวลือออกมาว่าดอนมุราซาเมะจะมาในฐานะของ rival หรือพวกที่เป็นฝั่งตรงข้ามกับพวกพระเอกและตัวจะเป็นสีม่วงแบบเดียวกับสเตซีซ่าจากเซนไคเจอร์เลยอุปกรณ์แปลงร่างของเขาจะมาในรูปแบบของปืนสามารถหมุนเกียร์ได้แบบเดียวกับดอนบลัสเตอร์ของพวกดอนบราเธอร์สเลย ลือมาอย่างนี้แสดงว่าดอนมุราซาเมะอาจจะเป็นคนของตระกูลดอนจริงๆแต่อาจจะถูกล้างสมองโดยพวกโนโตะที่เป็นระดับสภาชั้นสูงเหนือกว่าพวกโซโนอิก็เป็นได้หรือไม่ก็อาจจะมาแนวผู้ทรยศของตระกูลดอนก็เป็นไปได้อีกซึ่งดอนมุราซาเมะจะมีรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงใครเป็นคนแปลงร่างและจะมาในฐานะมิตรหรือศัตรูกันแน่และที่สำคัญเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงกันแน่พอไม่ได้ลงท้ายด้วยคำว่า brother หรือ sister ก็พอจะเดายากเลยว่าจะเป็นเพศอะไรแต่ดูจากชื่อดอนมุราซาเมะแล้วก็น่าจะเป็นผู้ชายซะมากกว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะจะว่าไปแล้วพวกคนที่มีเชื้อสายของตระกูลดอนนี่ต่างก็มีอะไรที่เหมือนกันนะเพื่อให้รู้ว่าเป็นตระกูลเดียวกันแต่ก็จะมีอะไรที่แตกต่างเป็นเอกลักษณ์ของแต่ละคนยกตัวอย่างเช่นดอนโมโมทาโร่หรือโมโมอิทาโร่เป็นคนที่เก่งรอบด้านไปซะทุกอย่างมีพละกำลังเกินมนุษย์มนาพูดโกหกไม่เป็นชอบพูดความจริงตลอดและแอบมีความเป็นคนสองบุคลิกอีกด้วยอย่างตอนเป็นโมโมอิทาโร่เป็นคนที่สุขุมเลือดเย็นไม่ชอบทำร้ายคนที่อ่อนแอกว่าตัวเองแต่พอแปลงร่างเป็นดอนโมโมทาโร่เท่านั้นแหละกลายเป็นคนที่บ้าบอคอแตกเลือดร้อนหัวเราะแบบเมามันไปเรื่อยและชอบไล่กระทืบลูกทีมอีกทำเอางงกันเลยว่าตกลงมันใช่คนเดียวกันหรือเปล่าเนี่ยฝั่งของจีโร่เองก็เป็นคนสองบุคลิกเช่นกันแต่จะเด่นชัดกว่าของทาโร่ที่ดูเหมือนคนเก็บกดมานานซะมากกว่า และก็แตกต่างกันด้วยนั่นก็คืออยู่ในร่างมนุษย์ไม่ต้องแปลงร่างก็สามารถเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นอีกคนได้แล้ว ซึ่งบุคลิกของจิโร่ก็จะมีทั้งบุคลิกมังกรและก็บุคลิกพยัคฆ์โดยจิโร่ในบุคลิกของฝั่งมังกรจะมีบุคลิกที่ออกไปทางร่าเริงมีความเบียวบวกกับหลงตัวเองหน่อยๆว่าตัวเองเป็นฮีโร่ที่จะมาพิทักษ์โลก blah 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 จนดูน่ารำคาญและเป็นลูกหลานตระกูลดอนเหมือนกับทาโร่แท้ๆแต่กลับไม่มีความเก่งเทพรอบด้านเหมือนกับทาโร่แม้แต่นิดเดียวแถมยังพูดตรงๆไม่เกรงใจคนอื่นยิ่งกว่าทาโร่อีกมีดีแค่พละกำลังที่เกินมนุษย์มนาเพียงเท่านั้น แต่พอเปลี่ยนมาเป็นบุคลิกของพยัคฆ์แล้วระยำยิ่งกว่าอีกเพราะแม่งจะไล่ฆ่าคนในทีมดอนบราเธอร์ให้หมดเลย ซึ่งก็ยังไม่รู้อะไรมากเกี่ยวกับบุคลิกนี้เพราะผมมาแค่ตอนเดียวเองแต่ที่แน่ๆเรียกได้ว่าไอ้เจ้าจีโร่เนี่ยเป็นเด็กมีปัญหาอย่างที่พวกดอนบราเธอร์เขาว่ามาจริงๆแล้วดอนมุราซาเมะที่จะโผล่มาจะมี character แบบไหนและมีความสามารถอะไรกันแน่จะเป็นแบบเดียวกับทาโร่กับจิโร่หรือเปล่าโดยเฉพาะตรงที่เป็นคนสองบุคลิกไม่แน่ความที่เป็นสองบุคลิกของมุราซาเมะอาจจะ advance จากการเปลี่ยนบุคลิกไปเป็นเปลี่ยนเพศอย่างร่างมนุษย์เป็นผู้หญิงส่วนร่างดอนมุราซาเมะเป็นผู้ชายก็เป็นได้อย่างนั้นคงจะหักมุงและก็กาวมากแน่ๆแต่นี่เป็นแค่การมโนมั่วๆเกาๆของผมเท่านั้นไว้รอดูในซีรีส์ของดอนบราเธอร์เองก็แล้วกันหรือกับว่าดอนมุราซาเมะจะปรากฏตัวครั้งแรกในซีรีส์ช่วงเดือนสิงหาคมถึงช่วงกันยายนหรือไม่ก็อาจจะนานกว่านั้น ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแค่มามโนกันสนุกสนุกเท่านั้นถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม subscribe กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็มาคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าดอนมุราซาเมะจะมาในรูปแบบไหนแล้วก็พวกตระกูลดอนที่เหลือนอกจากทาโร่จิโร่และมุราซาเมะด้วยว่าพวกเขาโดนล้างบางตระกูลไปหมดแล้วจริงเหรองั้นก็ขอตัวลากันไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย see you again.